สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนนะฮะ ทักทายกันยามเที่ยงๆ พี่น้อง หากะลุกนะครับ หากะลุก ลุกแล้วก็หาข้าวน้ำมากินนะครับผม กินแล้วก็จะได้พักผ่อนต่อนะพี่น้อง โอ้ เมื่อคืนเดิกขนาดพี่น้องเอ้ย สอดแจ้งขอละ งานด่วน <laughs> บ่ด่วนบ่คิดฮอดนะพี่น้อง นะครับ บ่ได้พากินข้าวกินน้ำ มากินข้าวนำกันเนาะครับผม นี่ เห็นบ่พี่น้อง บ่ได้กลับหน้ากล้องนะครับ นี่ เห็นบ่ นี่ อันนี้เป็นแกงที่รักนะครับ อันนี้เป็นก้อยนะฮะ ก้อยเสือนะครับผม ก้อยเสือฮ้องไห้ หากินยากนะครับผม แล้วก็ผักกับผักแกล้มมันก็มีผักกาดจองแน่นะครับผม ใบบักตูมแขกนะฮะ ผักกาดนะครับผม แล้วก็ต้มหน่อไล คิดอยากบ่ได้เมือบ้านจักเทื่ออะไรพี่น้อง จักแซ่บบ่แซ่บ เนี่ย แกงหอยก็ได้ อ่อมบักหอยนี่ อ่อมที่รัก แกงที่รักนะครับผม รักกะจุ๊บ ไม่รักกะจุ๊บ จูบปากหอยบ่เท่าใดดอกพี่น้องเนาะ บ่คักก็จูบปากคนเนาะ เฮ้ มา บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง ห่อละ 10 บาท อันดับแรกนะพี่น้อง โบยก้อยเสือก่อนเลย คำใหญ่ๆ เน้นๆ นะพี่น้อง คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องครับผม งัดเข้าไป คำตาเหลียก <laughs> ผมยังเดา ต้มอะไรนะฮะ บ่ได้ซื้อเด้พี่น้องนะ หมู่กลับบ้านนะฮะ หมู่กลับบ้าน หมู่มาจากบ้าน หมู่มาฝาก แกเอามาหลายอยู่ แกมาสี่หน่อ ยังกินบ่เบิด หวานดี หวาน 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 ผักกาดจอง ใบตูมแขกพี่น้อง แซ่บด้วยเนี่ย ถังขยะ ปลอมลงไป ในการ ก้อยเสียเนี่ยบ่ได้บอกให้เพิ่นเฮ็ดเผ็ดนำพี่น้อง เฮ็ดเผ็ดก็กินบ่ได้ <coughs> ผู้ใดพากินข้าวกินน้ำไม่กินของกันคง แกงที่รักเป็นเลย หอยน้อย มันก็สุดอยู่จูบหอยแล้วพี่น้อง เนาะ <coughs> คักหลาย หวานดีพี่น้อง บ่คิดว่าสิหวานปานนี้ เขาบ่จักว่าหวานดีปานนี้เอามาหลายแล้ว แกะให้หลายอยู่ ผมบ่เอา แกงหอยก็แซ่บ เสียอย่างเดียวจะเป็นหอยน้อย รักก็จูบไม่รักก็จูบ อ้วนดีอะพี่น้อง อ้วนดีอะ ข้าวเหนียว10 บาทสิอิ่มเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวบ่ค่อยได้หลายซุมื้อนี้ครับ กินข้าวได้เทื่อละ3-4คำ5คำ อิ่ม ห่าเที่ยก็ประมาณจัก10คำนี่ก็อิ่มแล้ว บ่กินหลายๆคือเก่าครับ ตะกี้ข้าวเหนียวติ๊บหนึ่งผู้เดียวแล้ว ตอนเป็นบ่าว ซุมื้อ 10 บาทก็อิ่มแล้ว กินบ่ได้หลาย กินได้บ่เกิน 10 คำ อิ่ม ก้อยเสือนี่ก็คักพี่น้องเอ้ย ก้อยเสือนี่คักขนาด <coughs> พี่น้องอยู่ต่างแดน อยากกินหน่อไร่ก็มาเด้อพี่น้องเด้อ กินฮอดบ้านฮอดช่องเฮา ช่วงนี้หน้าหน่อไม้ หน้าหน่อไม้ หน้าเห็ดนะพี่น้อง แม่นหยังวะ <laughs> เอา โอเคครับผม มักกดไลค์ แชร์ กดแชร์นะ ถูกอกถูกใจ สับกระดิ่งนะครับ บ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ